มาตรา 27 ตรี เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศกำหนดท้องที่ และวันเริ่มต้นของการสำรวจ มาตรา 58 วรรค 2 ผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินอยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายนี้ใช้บังคับโดยไม่มีหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินและมิได้แจ้งการครอบครองตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. 2457 หรือผู้ซึ่งรอคำสั่งผ่อนผันจากราชการจากผู้ว่าราชการจังหวัดตามมาตรา 27 ทวิ แต่ได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินนั้นติดต่อกันจนมาถึงวันทำการสำรวจรังวัดหรือพิสูจน์สอบสวน ถ้าประสงค์จะได้สิทธิในที่ดินนั้นให้แจ้งการครอบครองที่ดินต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ ณ ที่ดินนั้นตั้งอยู่ภายในกำหนด 30 วัน นับแต่ภายในกำหนด 30 วันนับแต่วันปิดประกาศถ้ามิได้แจ้งการครอบครองภายในกำหนดเวลาดังกล่าวแต่ได้นำหรือส่งตัวแทนมา นำพนักงานเจ้าหน้าที่ทำการสำรวจรังวัดตามวันและเวลาที่เจ้าพนักงานเมื่อกี้ประกาศกำหนดให้ถือว่ายังประสงค์จะได้สิทธิ์ในที่ดินนั้น วรรค 2เพื่อประโยชน์แห่งมาตรานี้ผู้ครอบครองจะทำประโยชน์ในที่ดินตามวรรคหนึ่งให้หมายความรวมถึงผู้ซึ่งได้การครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินต่อเนื่องจากบุคคลดังกล่าวด้วย ขอบคุณครับ